นี่ใครคบกับคบใครตู้ผมใจคบแล้ว ทำไมครับอุบัติเหยียดไม่เหมือนคนป่าปลายมาขึ้นมาหน้าบ้านกูตัวตืบ ไปเลย ตั้งจุนต้วงโลทรมจงหลัง ไอ้ตู้ป่าขึ้นไปบ้านมึงเออ ใช่เจ้ามึงเปิดด่านซ่อมรถหรือไม่ เห็นใครเกี้ยนไปปะนั้นมึงตั้มมันเลยยืนโต้อยู่ ใช่ตู้แต่ได้ขึ้นไปปะนั้นไอ้ร้อยตู้ตั้งจุน ฮะไอ้ร้อยว่าตั้งจุนเล็กเว้ย ไอ้น้อยเล็กเว้ยเพื่อมาต้องตั้งแป๊บเดียวก็ศูนย์ตอนนั้นนะ พอตั้งจุนคือเล็กเว้ยเออ แล้วต้วงโล พอที่ทำกันเบ็ด รอยท่วงไงมันห่อ พอท่วงรอรถยนต์เออแล้วจมจงหลังพอดีเนี่ยต้องรับตัดก้าข้างคิงแม่ม ปี้กลันกว่าป่ะ อุบัติเหตุเนี่ยต้น ระเบิดไม่ใช่ธรรมดาแกเบลอระดับติดเองหอยทุกเอออันแต่เล็กตัดยางชวนคูแหละทุกตัดยางชวนคูแต่เล็ก หอยตัดยางชวนมึงแอะป้าไม้กูเดินแต่ได้แกกูไม่เคยเล่นเดินตรงปันมึงเดินสับปันมึงกูไม่เคยเล่นแต่เดินแต่เล็กกูเกลียดอยู่เลยร้อยป้าไม้กูห้าหมื่นเจ็ด แล้วไม่ดีป้าไม้หมากปนนั้นดีพี่ได้เหยียดแม่มใกล้ไม้ปันกับกูแล้ว อันนี้ อุบัติกว่าป่ะต้องเดินหน้ากูป้าไม้สักสองแสนดิ ช่วยใกล้ตีปันกันว่าแม่ม บริตีกว่าป่ะ เอาแต่กับพี่ทองอย่าทะเลาะกันเลยครับอันนี้นี่ที่เราบายใจคืนนี้มาพบนะอ่านทบตาเกียนเลยที่บ้านเจ้าความทุกยศอย่าแต่รบไก่ตู้พี่กูเลยไฟตู้ปลิดนี่ นึกว่ากูรักนักเลงนะปลิด อุบัติไตอุ้มอยู่กับลูกเอออยู่มันปีแต่ใส่เสื้อลุ่มซุ้ม เออว่าลานน่ะอยู่มันมี แล้วน้อยมึงด่าก้อยไอ้ดู แม่มได้ต้องจำเป็นกูปืนนะมึง อุบัติจริงกว่าป่ะปลิดไตนี่เคยคบกับตู้กูไม่คบแล้ว เออคืนนี้บายใจหน่อยสบายใจครับบายใจคืนนี้เจอป่ะไม่กันต้อนรับแหลกบายใจไปเหรอวะ บายใจเออโดยเฉพาะวัดกวนนะแค่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเลยมาแสดง ฮะนะ ไอ้แกเว่าเรื่องเงินไม่รู้สิ่งที่กูประทับใจกูไม่เคยเคยพูดเลยคดีกูเล่นสักทีกว่าพี่ ในในวัดกวนนะแค่ ไอ้ไรที่มึงประทับใจกูประทับใจองค์นำวัดไอ้แก ใครไม่มีการคบใจเลยเปิดต้อนรับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ฮะนะไม่เหมือนวัดบ้านเราคบใจไตแบบทีนี้เปิดต้อนรับยี่สิบสี่ชั่วโมงใครขี้ได้ขี้ยงกัน ไปแล้วไปแล้วอยู่ประน้อยจอกนุประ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 นุ ฮะนะ กูไปตึงไอ้แกว่าป้าเปิดองเล็กพอเปิดตู้อยากลั่งปิ้ง rồi นั่นปดจะได้กูอันดำเมียมเลย หัวไม่เร็วขี้เคย <laughs> นั่นปดดำเมียมันต้องขอเลี้ยมชุบเลย อัน <laughs> กูรัดนำแปดสิบกันนะแกตะลุงเลย อันนี้เลือกคนสุดท้ายตั้งแต่ว่าไม่ตีนมึงได้แกคนก็ลงก็เวียนเตียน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  จมไม้ พอนำแหน่งพุดปุ๋ย ชอกปลอกอะไรจริง เราปลื้มไม่เจียตามเด็กตำรุงเลย จอยไหนนั่งเออจังหวะผมเจ็บปุ่งกี้ไปตึงเอ็นจังหวะกี้สุดเลยวะ ไม่ใช่ในแกคือนี้สุดเลย อันนะมึงต้องไอ้เจ็ดตลอดจีนโดยเฉพาะผู้ใหญ่เกียรติที่คนใจตึงคนนี้นั้น โอ้ผู้ใหญ่อะไรนะพี่เจ้าผู้ใหญ่เกียรติกับผู้ใหญ่เกียรติอ่ะ โอ้ผู้ใหญ่เกียรติเออมูนึงบันควรนะคนนี้ใจตึงแก ร้อยวันก่อนมีได้ตากูว่าโลกรับจากตังกูต้องรวย โอ้ผู้ใหญ่เกียรติจากตังให้ต้องรวยเออกูได้ตังต้องรวยแกว่าป้าสุดเดี๋ยวเลยกูไปต้องคนเด็กวันนี้กันนั้น ซื้อนุ่มจักซื้อเนี่ยล่ามเลี้ยงโบเด็กไหม เราไม่จำได้ต้องรวยกูเมาจัวจริงใจมาเลยแกต้องรวย แล้วเมาใจตัวจริงใจตั้งต้องรวย คือกะว่าเมาตัวจริงใจแล้วต้องรวยอันนู้นคือกันเลยหนังตัวโบเด็กมันจริงใจแล้วจีบไก่นกนี่แก